บนอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ชาวประมงที่นี่สร้างเรือนบนผืนน้ำ สำหรับพวกเขาแล้ว ที่แห่งนี้อาจเป็นมากกว่าที่เราเข้าใจ ก่อนรุ่งสาง ชาวประมงต่างมุ่งหน้าสู่แสงสีเขียว เพื่อเก็บเกี่ยวทรัพย์ จากยอกลางสายน้ำ
นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาซิวกับปลาแป้นครับ
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปให้ปลากิน
เสร็จภารกิจนี้แล้ว ลุยจึงนำปลาไปขายที่แพปลา สุกและทิมมากู้ข่ายที่วางไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็น ปลาที่ได้คืออาหารของวันนี้ ส่วนที่เหลือจะนำไปขายที่แพปลา
ถูกแล้วป่ะ
ลุยและชาวประมงรอบอ่างเก็บน้ำ จะนำปลามาขายที่นี่
นั่นแหละที่ปลาเบสอ่ะ
ร้านของจันรับซื้อปลาทุกตัวจากชาวประมงทุกคน
ใจมาเอาปลาที่ไปซื้อ
อย่างไม่เกี่ยงงอน
โอ้ พักอยู่บ้าน
บนแพปลากลางน้ำเป็นที่ซึ่งทั้งผู้ขายและผู้ซื้อต่างพึ่งพาอาศัยกัน
ที่เขาก็ให้มึง 200
ได้ทุกวันไหม
รางวัลก็ได้รางวัลก็ไม่ได้ ยังติดเขาเลย
นี่วันนี้ได้เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
วันนี้ได้400กว่าบาท
มีเจ้าหนึ่งไงเขาไอ้
ปลาที่จันรับซื้อมาจะรวบรวมนำไปขายต่อยังตลาดในอำเภอทองผาภูมิ และตามตลาดนัดในหมู่บ้านใกล้เคียง ปลาในลำน้ำแควมีมากกว่า 116 ชนิด แต่ที่นักท่องเที่ยวนิยมคือปลากดคัง เพราะมีรสชาติอร่อย เหนียวนุ่มกว่าปลาชนิดอื่นๆ ตอนนี้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 180-200 บาท ชาวประมงที่นี่ จึงมักสร้างกระชังปลากดคังไว้ใต้เรือนแพ และเลี้ยงพวกมันด้วยปลาแป้นแก้วที่จับมาได้อย่างประคบประงมประมาณ 3 ปี ซึ่งจะได้เงินก้อนใหญ่สำหรับซื้อสิ่งจำเป็นในชีวิต
บาย
ใกล้เที่ยงต่างก็กลับไปกินข้าว ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่หาได้ง่ายๆรอบอ่างเก็บน้ำ เรือนแพ ล่องลอยขึ้นลงตามสายน้ำ เป็นบ้านที่พวกเขาสามารถเคลื่อนย้ายไปทั่วอ่างเก็บน้ำได้ตามอำเภอใจ เป็นชีวิตอิสระกลางผืนน้ำ หลังอาหาร
แบบนั้นครูแสดงว่ามันหมด
คือช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว
หัวนี่ไปเลยเนี่ย
ไม่ก็ถ่ายทอดวิชาหาปลาให้กับลูกหลาน ตกเย็นเป็นเวลาที่น้อยต้องรับลูกสาวกลับจากโรงเรียนในตัวอำเภอ ที่นี่ไม่มีถนนแต่ใช้สายน้ำเป็นทางสัญจร จะมีเรื่องยุ่งยากก็ตรงที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจแบบนี้ จุ๋มลูกสาวคนเล็กคืออนาคตของครอบครัว อุปสรรคเล็กน้อยแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่พ่อต้องฝ่าไปเพื่อลูก
ว่าคาพิการเนี่ยพิการแล้ว
ค่ำคืนคือเวลาที่ต้องอยู่กับธรรมชาติ แสงไฟดวงน้อยจากแบตเตอรี่ก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตเรียบง่ายของพวกเขา ต้องขอบคุณอ่างเก็บน้ำขนาดเกือบ 9,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เหนือเขื่อนวชิราลงกรณ์ ที่เต็มไปด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำ ทำให้ชีวิตเล็กๆหลายครอบครัวในบ้านบนกระชังได้มีชีวิตที่สุขสงบและยั่งยืนแบบนี้